ครับวันนี้เราจะ balance แบตเตอรี่ Lion นะครับ สาม S นะครับ ตอนนี้มันก็ เครื่องชาร์จก็ บอกว่าเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดไฟดูนะครับว่า แต่ละก้อน มัน มีโวลต์เท่ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูนะครับก่อนอื่นก็ถอด สายชาร์จออกนะครับ ตอนนี้ก็ถอดตัว สายออกนะครับ เดี๋ยวเครื่องออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเอา ตัว เหล็กขนาน balance ออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูนะครับ ก็ใช้เครื่องวัด ปรับย่านวัดไปที่ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟดูนะครับ แต่ละก้อนว่าจะมีโวลต์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววัดก้อนที่หนึ่งนะครับ ก้อนที่หนึ่งวัดได้ สี่จุดสองสองหก นะครับ ก้อนที่สองวัดได้ สี่จุดสองสองหก โวลต์ครับ ก้อนที่สามวัดได้ สี่จุดสองสองหก โวลต์ครับ ก็เป็นว่าเรา balance แบตเตอรี่ได้เท่ากันนะครับ ตัวนี้เราสามารถนำไปประกอบได้นะครับ